ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านสรรพสามิตพื้นที่สงขลาเองก็ได้มีการแจ้งได้กวาดล้างจับกุมน้ำมันเถื่อนอย่างต่อเนื่องนะคะเดือนสิงหาคมเนี่ยจับดำเนินคดีได้แล้วเนี่ย22 รายค่ะพร้อมบูรณาการหน่วยงานตามตะเข็บชายแดนสกัดการลักลอบน้ำมันเข้าแบบผิดกฎหมายค่ะ เรื่องนี้นายกิษภาสิริปิตุภูมิสรรพสามิตพื้นที่สงขลาก็เปิดเผยนะคะว่าปัญหาการลักลอบขายน้ำมันเถื่อนในจังหวัดสงขลาเนี่ยเจ้าหน้าที่สรรพสามิตไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ออกกวาดล้างจับกุมผู้กระทำความผิดอย่างต่อเนื่องสามารถดำเนินคดีแล้วก็เปรียบเทียบปรับไปหลายคดีค่ะโดยในรอบเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยจับกุมได้ถึง22คดีเปรียบเทียบปรับเป็นเงินว่า 200,000 บาทยึดของกลางน้ำมันดีเซลเนี่ย 16,985 ลิตรน้ำมันเบนซิน 1,650 ลิตรค่ะส่วนวันที่ 5 กันยายนเนี่ยออกจับกุมได้อีก 6 คดีนะคะเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน 41,458 บาทของกลางน้ำมันดีเซลเนี่ย 3,570 ลิตรน้ำมันเบนซิน 86 ลิตรซึ่งในการเข้าจับกุมค่ะผู้ค้าน้ำมันเถื่อนส่วนใหญ่เหมือนอีรูตัวหลวงนาแล้วก็ได้ปิดร้านลบนี้ไปก่อนแล้วก็ต้องยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมของสรรพสามิตมีจำนวน 5-6 นายก็ไม่สามารถที่จะปรูพร้อมกันได้ทุกจุดที่มีการลักลอบเปิดขายการทำงานก็ต้องลงไปตรวจสอบทีละจุดค่ะทำให้ผู้ค้าน้ำมันเถื่อนมีการส่งสัญญาณไปยังพวกเดียวกันให้รู้ตัวแล้วก็ปิดร้านนี้ไปได้แต่เพื่อก็ตามค่ะสรรพสามิตก็ยังคงเฝ้าจับตาออกตรวจสอบกวาดล้างการลักลอบกระทำความผิดอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนมาตรการป้องกันตามแนวตะเข็บชายแดนนะคะก็ได้มีการบูรณาการรวมกับศุลกากรสรรพสามิตตำรวจและก็ทหารกวดขันการตรวจสอบรถยนต์รถบรรทุกเทเข้าออกแนวชายแดนและก็ตรวจการจำหน่ายน้ำมันในลักษณะไส้ขวดหรือว่าแกลลอนนะคะที่ผ่านมามีการวางขายสายขาวในพื้นที่นะคะก็คอยติดตามการขาวในลักษณะการกระทำผิดรายใหญ่นะคะพร้อมสร้างความเข้าใจกับประชาชนที่ครอบครองน้ำมันผิดกฎหมายว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพ.ศ. 2560 ค่ะ พร้อมกับฝากเตือนไปยังประชาชนนะคะที่นำรถยนต์มาเติมน้ำมันเถื่อนก็อาจจะส่งผลเสียหายต่อเครื่องยนต์ในระยะยาวได้ค่ะเนื่องจากว่าน้ำมันดังกล่าวนะคะไม่ได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบคุณภาพว่าได้มาตรฐานของเครื่องยนต์ที่กำหนดมาหรือไม่ค่ะ
อย่าลืมว่าอัตรากำลังของเครื่องยนต์ของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะคะเรื่องของการใช้น้ำมันก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพของแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังแล้วก็สามารถเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ได้ถ้าเกิดรถเสียขึ้นมาเติมน้ำมันทุกๆก็ไม่คุ้มเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะคือโทษว่าของในไทยก็จริงแต่ว่าคุณภาพคือของไทยเนี่ยเขาวัดคุณภาพเลยว่ามันเหมาะกับเครื่องยนต์ของไทยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลือกให้ถูกกับเครื่องยนต์นะคะจะได้ใช้งานไปนานๆค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะที่นี่